สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นในช่อง Tarot by BabeMint กันอีกแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2562 กันดีกว่าว่า ในช่วง 15 วันแรกของเดือนมกราความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวตนในอดีตของคุณชาวราศีเมษนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ รู้สึกโดนทอดทิ้ง รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่ามีใครสักคนทำให้คุณเจ็บ เจ็บมาก จนคุณรู้สึกว่าคุณอยากปลีกวิเวกอยู่ออกมาอยู่คนเดียว คุณรู้สึกว่าตัวคุณโดนทอดทิ้งจากเขา เขาทำให้คุณเจ็บ แต่ตอนเนี้ยตัวคุณรู้สึกว่าตัวคุณเห็นค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วมันทำให้คุณน่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ไม่ใช่ว่าค่าจมูก ค่าทำปาก ค่าอะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่นะ เป็นเหมือนแบบคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นมากกว่า คุณรู้ตัวว่าตัวคุณน่ะ มีความดีอะไร มีอะไรดีบ้าง แล้วก็ตำแหน่งความรัก มิ้นมองว่าตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าถ้ามีแล้วมันไม่ดี คุณเลือกที่จะไม่มีดีกว่า คุณขออยู่แบบโสดๆ สวยๆ แบบนี้ไปดีกว่า เหมือนถ้ามีแล้วดี คุณก็โอเค คุณก็พร้อมที่จะมี แต่ถ้ามีแล้วแบบมันทำให้คุณหนัก คุณเหนื่อยอ่ะ คุณเลือกที่จะไม่มีไปเลยดีกว่า ประมาณนั้นนะคะ แต่คือความคิดลึกๆของคุณอ่ะ คุณเองก็ยังมองหาใครสักคนหนึ่งอยู่นะ มิ้นมองแบบนี้ เหมือนเอาจริงๆ คุณก็บอกกับตัวเองว่า ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอ่ะ คุณก็ไม่มี แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณก็ยังเลือกที่จะมองหาใครสักคนนึง ที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกของคุณได้ คุณก็ยังเดินตามหาเขาคนนั้นอยู่นะ แต่ถามว่าตอนเนี้ย 1-15 มกราคมเนี้ย คุณจะพบไหม มิ้นมองว่ายังนะคะ ยังไม่เจอใครคนนั้นนะ แล้วปัญหาตอนเนี้ยของคุณก็คือชาวราศีเมษ ตัวคุณอะรู้สึกว่าตัวคุณผูกติดอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่คนคนนั้นอะเคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากสร้างครอบครัวกับเขา อยากสร้างอนาคตกับเขา มิ้นมองว่าตัวคุณอะยัง เขาเรียกว่ายังไงอะยังยึดติดยังผูกติดกับคนคนนั้นอยู่นะคะ ไม่ยอมปล่อย เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอะรั้งกันไว้อยู่แล้วตัวคุณอะเลือกที่จะไม่ปล่อยเขาไป ตัวคุณคิดว่าบางทีอะ ลึกๆแล้วอะตัวคุณก็ยัง ผูกติดตัวเองอยู่กับเขาอยู่นะ คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่ปล่อยอะเขาคนนั้นก็ไม่สามารถไปไหนได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้คุณอยู่คนเดียวได้ไหมคุณอยู่คนเดียวได้มิ้นมองแบบนี้นะคะ แต่มันก็การที่คุณผูกตัวเองติดอยู่กับคนคนนั้นน่ะไม่ยอมปล่อยคนคนนั้นไปอ่ะบางทีมันทำให้คุณตัวคุณเจ็บนะเจ็บมากแต่คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เลือกที่จะยังอยู่กับเขา อยู่แบบเจ็บๆไปแบบนี้แหละถ้าฉันไม่มีความสุขอ่ะอย่าหวังว่าคนอื่นจะมีความสุขอะไรประมาณนี้ชาวราศีเมษ คุณก็ยังผูกตัวเองติดอยู่กับเขาอ่ะ อาจจะเป็นความรักในอดีตหรือความรักที่ฝังใจคุณอยู่ก็ได้นะ สิ่งที่เป็นปัญหาของคุณตอนนี้ เหมือน มีสองสิ่งที่อยู่ในใจคุณก็คือ สิ่งแรก คุณผูกติดอยู่กับเขาแล้วคุณก็ไม่ยอมปล่อยไปไหนแล้วสิ่งที่สองก็คือคุณก็ยังมองหาใครสักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มความรู้สึกของคุณอยู่ แต่คนคนนั้นน่ะต้องดีด้วยนะคะ ดีแบบ ที่สามารถเติมเต็มคุณอยู่แล้วก็เอาคุณอยู่อ่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณมีค่าตัวคุณแบบ เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วอ่ะ แล้วเขาคนนั้นก็ที่จะมาเติมเต็มให้คุณอ่ะเขาก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีแล้วทำให้ชีวิตคุณแย่ลงอ่ะคุณก็ไม่เอาเหมือนกันคุณก็เซโนเหมือนกันนะคะ บินมองว่าในช่วง15วันแรกของมกราเนี้ยคุณก็ค่อนข้างที่จะเลือกเยอะเหมือนกันนะ เลือกแบบ ก็ฉันสามารถเลือกได้อะ อะไรประมาณนี้คุณเลือกคนที่ คุณจะเลือกคนที่เขาสามารถมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณได้ แล้วก็สามารถปลดพันธนาการที่คุณเคยมีกับความสัมพันธ์ในอดีตได้เหมือนกันนะ แต่มิ้นมองว่า ใช่เขาทำได้นะคะถ้าคนคนนั้นนะเข้ามาแต่ตัวคุณอะในช่วง ประมาณ11 ถึง 15ประมาณเนี้ยตัวคุณอะ คิดแหละว่าตัวคุณจะต้องก้าวเดินต่อไปก้าวเดินแบบ ไปข้างหน้าแต่บางครั้งอะ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่หันกลับไปมองอดีตที่มันเจ็บช้ำ ที่มันทำให้คุณรู้สึกน้อยใจที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บ ที่ทำให้ตัวคุณอะยังติดอยู่กับเขาอะบางทีคุณก็ยังหันกลับไปมองนะ แต่ขาของคุณอะก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วแต่ใจคุณอะ ยังอยู่ที่เดิมมิ้นมองว่า คุณเดินไปแล้วอะ แต่ใจคุณยังอยู่ที่เดิมก็เท่ากับว่าตัวคุณก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะชาวราศีเมษ มินเป็นกำลังใจให้นะสำหรับทุกๆคนนะคะชาวราศีเมษ สู้ๆนะคะ ถ้าใครชอบ วิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้มินนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ